สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมา เปลี่ยน ตัวนะครับ คือ มันต้องใช้เงินเปลี่ยน แต่ผมไม่รู้ว่า มันจะเปลี่ยน ตัวเราตัวเก่าอะนะ ที่เล่นประจำอะ เปลี่ยนไปด้วยไหมหรือเปลี่ยนแค่ ไอตัว มาใหม่อะที่เล่นออนไลน์เนี่ย ก็ต้องมาดูกันนะครับ เปลี่ยนตัวอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ถ้า จะต้องเอา ขวดเปล่ามาเผาอ่ะ มันจะได้น้ำเปล่าเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ได้แค่ครั้งเดียวนะ แต่ถ้าสะอาดแล้วอ่ะ มันก็จะเป็น ขวดอันนี้นะครับ แล้วอยู่ไหนเนี่ย เปลี่ยนตัวยังไง ผมลืมไปแล้วเดี๋ยว ขอหา ที่เปลี่ยน ตัวก่อนนะครับ อยู่ไหนว่า อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ส่วนวันของเราอ่ะ เหลืออีกแค่วันเดียวนะ1 วันกับอีก16 ชั่วโมง นี่หาแคน นี่น่าจะนี้ถูกต้อง เปลี่ยนรูปร่างหน้าตานะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะครับ ผมสีทองโอเค มันจะคิดเงิน25 บาทนะครับ25 เหรียญน่ะ คือ ผมไม่รู้ว่า มันจะเปลี่ยนฝั่งนู้นด้วยไหม หรือว่า จะเปลี่ยนแต่ฝั่งผู้หญิง เดี๋ยวต้องดูกันนะครับ แล้วของเรายังอยู่นะครับ โอเคยังอยู่ ต่อไปก็ อะไรมั่งเนี่ย อ๋อหญ้าขาดอีกนิดนึง เอาไป พิมพ์เขียวหน้ากาก อ๋อถ้า อันใหม่เนี่ยมันจะเป็นหน้ากากนะครับ ต้องใช้ของตามนี้นะ เดี๋ยวค่อย สร้างแล้วกัน แล้วเรา จะแลกวัน นะ1 วัน 25 บาทไอ้3 วันมั้ง อ๋อ1 วัน 5 วันนี่100 ใบผมมี77แล้ว นั้นจะออกไปล่านะครับ หมายยังไม่มีเลย คือผมว่ามันก็ดีนะ เล่นอย่างเงี้ย เอ้าทำไมไปอ่ะ บั๊กเหรอ อ๋อนึกว่าบั๊ก สูญเสียการเชื่อมต่อนะครับ คือมีปัญหา ไปที่ สีเขียวก่อนดีกว่าเนาะ โอ้โห น้ำ ย่องให้เป็นหวด คือเป้าหมายเรา ตีซอมบี้อย่างเดียวนะครับ เราจะเอาตั๋วเราให้ได้100 ใบนะครับ หมดแล้วเหรอ ยังมีอยู่อีกตัวหนึ่ง 96แล้ว ต่อไป 97 101ได้อยู่แล้ว เอ้า ยังไม่ได้เหรอ อยู่นี่ อยู่นี่อีก โอ้โห ขาดอีก2คือการเล่น ออนไลน์เหรอ ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย เราเล่นอย่างเงี้ย ผมว่ามัน ยังไงอ่ะ มัน ไม่ค่อยเข้ากันอ่ะ ผมว่านะ เหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้ว ไปที่ 100ไหม 100 101 ได้มาแล้วครับ ก่อนกลับเอาหินไปด้วยนะครับ แล้วเวลา เรากดเองอ่ะ มันก็ ยังไงอยู่อ่ะ แบบความสบายจะมันหายไปอ่ะ ผมก็เลยไม่ชอบนะ เก็บไปไหนๆมาออกมาแล้วนะครับ คือจริงๆอ่ะ เราไม่ควรจะเก็บเยอะก็ได้นะ เพราะว่า ถ้าเราจะเล่นจริงๆจังๆอ่ะ เราก็ต้อง ดูNPC ตลอดเลยนะ ว่าตัวนี้ได้อะไรตัวต่อไปล่าอะไรที่ไหน อย่างเงี้ยนะครับ โอเคแต่เอาแค่ เรื่อง เปลี่ยนเพศได้ไหม ของตัวเก่าด้วยตัวใหม่ด้วยแล้วก็ การซื้อตั๋วนะครับ เพราะเรามีตั๋วครบหมดแล้วอ่ะ ผมจะซื้อ5วันแล้วกัน มาแล้วมาแล้วเอาเงิน เอาตั๋วมาจ่าย5วัน100เย้ เรามีวันอยู่5วันนะครับ อ๋อ6วัน เนี่ยผมเก็บมาเยอะเลยอ่ะ ที่จริงไม่ต้องเก็บเยอะอย่างผมก็ได้นะครับ ผมติดนิสัยแบบ เก็บของเยอะอะ เดี๋ยวเราจะ ข้ามไปดู อีกตัวหนึ่งนะครับ พอผู้หญิงเปลี่ยนแล้ว แล้วถ้าตัวเก่าไม่เปลี่ยนก็โอเค เพราะตัวเก่าเราอยากเล่นผู้ชายไง แต่มาอันใหม่เนี่ยอยากเล่นผู้หญิงมั่ง ไม่เปลี่ยนนะครับ โอเค เจ๋งเวอร์ ต่อไปก็ ถ้าผมจะมาทำ quest จาก NPC นะครับ ว่าเราจะหาของที่ไหน เดี๋ยวต้องคอยดูนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ